อง สุขี ให้พ้นโพยภัยแผ่วพานจากสถานการณ์โควิดนะ หลวงพ่อสีชมพูคุ้มครองญาติมิตรนะที่มาจากทุกทิศนะทุกที่ ท่านจะคิดสิ่งไหน สมใจปรารถนาให้สมอุรา ร่ำรวย ท่านมาวันนี้ซื้อหวย ก็ขอให้ถูกหวย ให้ร่ำรวย เต็มที่ ถึงพรเทพอวยพรให้ท่านได้กลอนใดๆก็ยังไม่เท่ากับท่านได้ ทำดี
สาธุ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพี่พระครูพิสุทธิ์รัตนาภรณ์ เจ้าวาดวัดเถรพลายเจ้าคณะตำบลวังน้ำซับขอบคุณคณะแม่ครัวคณะกรรมการคณะวาสกบาสิกาขอบคุณคณะท่านโฆษกเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง มาฟังผมลองกันสักหน่อยถึงเสียงผมไม่ อร่อย มาฟังกันหน่อยน้องพี่
กราบพี่น้องนายนะ
คุณนะลูกนะ
โอ้น่ารักจริงๆเลย
ขอบพระคุณ โอ้ ครับผม
ขอบคุณนะลูกนะ
น่ารัก
แฟนคลับมีทุกวัยเลยครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ครับ
โอ
ครับ
้
เอาเลยพ่อ
ทุกท่านที่มามากมาย
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
กราบแฟนหญิง
อ๋อ
ก็
เขาไปเยี่ยวพระโถ
กูร้องไม่สะดวกซะแล้ว
นึกว่าจะมาให้รางวัล
เขาไปเข้าห้องน้ำ
กราบแฟนหญิง กราบแฟนชาย ที่มากันใน ที่นี้ ท่านจะไม่จนแล้วก็จะไม่เจ็บ
ทำไมล่ะ
ถ้าได้ดูพรเทพพรทว
อ๋อสาธุครับผมจะได้จนจะได้เจ็บนะแม่เนาะ
ี
ทำไมเนี่ยเป็นยาหรือไงฮะ
ใคร
เปล่าไม่ได้เป็นยา
เอาแกบอกว่าดูพรเทพพรทวีแล้วจะไม่เจ็บไม่จนไงพ่อ
นั่นน่ะสิ
สบายใจ
สบายใจยังไงล่ะ
คนเรามีความสุขมีความสบายใจซะ
รับรางวัลก่อน
เหรอ ครับขอบคุณ
ทุก
ไม่
ลูกชาย
คนเลยทุกคนเลย
เครียดไม่อะไรก็อยู่ได้ทน
ขอบพระคุณ
มีความสุขความสบาย
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับผมไม่ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ครับผม
ให้ผล
<laughs> ขอบคุณนะลูกนะ ครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
อ๋ออันนี้รู้
เอ้ย ของเขาปะโถเดี๋ยวหู
เลย
คนบ้าติดหูเลย
<laughs> ขอทานอภัยนะครับวันนี้เสียงแห้งนะครับพรเทพเสียงแห้งนะครับขออภัยมากๆเลย
ขอบพระคุณครับผมโอ้โห ขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณครับผม
นะครับขอบคุณน้องสาวนะขอบคุณนะครับ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผมพ่อโยนรางวัลนะครับผม
ขอบคุณนะครับน้องสาวชาวบางจักขอบพระคุณนะครับน้องสุภาวดีนะครับ
ครับผม ครับผม
ที่เป็นกำลังใจ
มาเที่ยวกันครับ
ให้ กราบขอบพระคุณคุณพ่อแม่ที่น้องที่รักนะครับ
พ่อยนรับรางวัลก่อน
ขอบพระคุณนะครับพี่สาวผู้มีอุปการะคุณนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณเจ๊เตียง
ขอบพี่กิมเตียงนะครับ
ขอบพระคุณครับผม
ขอบพระคุณคุณแม่ชาวศรีประจัน
ขอบพระคุณครับผม
ขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
กราบ ขอบพระคุณพี่สาวชาวกทมขอบพระคุณสำหรับของขวัญของฝากทุกท่านเลยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยครับกราบขอบคุณอย่างสูง
ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณคุณแม่มากครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งคืนปิดท้ายรายการงานอันยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
อดิเทพฟ้ารุ่งนะครับลูกชายมาทำการแสดงที่นี่อีกคืนก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆเลยนะครับ
ครับผม
มากราบขอพรหลวงพ่อสีชมพูวันพรุ่งนี้แล้ววันปิดท้ายรายการ
ครับ คืนสุดท้าย
ครับปิดท้ายรายการ
แล้วเจอกันใหม่งานปีงานประจำปี
โน่นเลยเดือนกรกฎาคมเลย
ครับผม
โอ้ถ้าโควิดไม่มาจะคงมาเจอแล้ว
นะ ใช่แม่
ถ้า โควิดมางดอีกกู
ไม่มาแล้ว
ก็ช่วยกันดูแลนะครับโควิด
เราร่วมมือร่วมใจกัน
จะได้ไม่มาพรเทพจะได้มีเปิดงานการแสดงได้นะครับ 100
ใช่
ครับผม
กว่าคืนหายเงียบไปเลยนะครับเพิ่ง
ครับผม
ทำการแสดงได้ไม่ถึง10คืนนะครับก็
เสียดายเนาะ100 กว่าคืน
ครับ
เป็นไงแล้วแกอยู่บ้านทำไมพ่อ
ไม่ได้ไปไหนเลยกระดานเป็นมันแพรบเลย
แสดงว่าถูบ้านทุกวันเลย
โหเฮียอะไรกูนอนถู
<laughs> ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพี่นะครับพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดเถรพลายนะครับเจ้าคณะตำบลวังน้ำซับที่เมตตาเหลือเกินกับพรเทพทวีและศิลปินพื้นบ้านจากหลายๆสถานที่นะครับในวาระนี้พรเทพทวีขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายเทพเทพารักษ์บารมีหลวงพ่อสีชมพูที่ศักดิ์สิทธิ์แม่พระโพธิ์ศพแม่ตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาขอให้มีความรักความ
ครับ
สุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนะสารสมบัติจงทุกประการเธอให้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับสาธุ
ใครตบมือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน
โอ้โห ตบกันเซ็ตเลยพ่อ
เนี่ยเขาคงร้อนเงินเหมือนกูเหมือนกัน
แม้ใครก็อยากถูกเท่านั้นแหละ
เออ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ใช่
รางวัลที่หนึ่งเราไม่อยากถูกหรอก
ทำไม
ไม่อ่ะ
มึงดูดาบจรูนก็หมอปรีชาที่ป่านนี้เอ้ยหมอปรีชาใช่ไหมเอ้ย
ล่ะ
ครูปรีชา
ใช่
ครูปรีชา
คุณครู
เออ
ป่านนี้ยังไม่ได้ใช้เงินกันเลย ที่พาขึ้นตะลงจะศาลกันนั่นแหละ
เดี๋ยวก็
นี่
โอ้โหอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยเทพ
ทำอะไรล่ะ
เครียดเหลือเกินก
เครียดเรื่องอะไร
เออิ
นแต่น้ำมะพร้าวไม่ได้ไปไหนอีก
รุ่นแกยังกินอีกเหรอพ่อ
โถป่านนี้จะกินอีกเหรอ
โอ
เออ้
ป่านนี้ก็กินเนี่ยติดกำลังจะได้มี
โห
จะได้ทำงาน
วันหนึ่ง 3-4 ลูก
โอ้ยกินกี่ลูกก็ไม่กระตือรือร้นเลยอย่างเงี้ย
หูย โอ้โหไปดูถูกเขาปะโถ
เรื่องของกู
นอนกับเมียใน 3-4 ชั่วโมง ไม่ได้อึดนะกว่าจะขึ้นเตียงได้โอ้
เดี๋ยวถีบเลยไอ้เพนดูถูกแม่กูไม่ใช่เทพไอ้เทพกินไก่ก็เปล่าประโยชน์
ดูถูก เอาทำไมล่ะพ่อ
ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเป็นล่ะ
เป็นไม่เป็นเลย
ข้าพเจ้าขุนพลสุริยา กินมะพร้าวเข้าไปก็ไร้ประโยชน์ เว้ย
อย่ามาเคิมตามสิ
จัดเล่นลิเกนี่จะมาพูดเรื่องมะพร้าวอะไรล่ะ
ไม่น่าเชื่อเฮ้ยพ่อพรเทพเริ่มเป็นแล้วล่ะ
ใจเย็น
ลองได้กินน้ำมะพร้าวเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าคึกทั้งคืนนะ ปะโถ
ข้าพเจ้าขุนพลสุริยาถ้าใครมีมะพร้าวติดมาขอสักลูก
เอาอีกแล้ว
แม่ทัพหนุ่มเป็นแม่ทัพวัยรุ่นปีนี้อายุย่างเบญจเพสแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เบญจเพสเท่าไหร่
ห้า
ฮะ
ฮะ
ห้า
25
55
เดี๋ยวฮะ
เป็นจะโอเป็นจะเพศรอบสอง
รอบสองโอ้โห 55
นี่แต่ว่า
แต่ว่า
แอบรักพระหลานหลวง กลัวว่าพระองค์ท่านจะรู้แม้ความลับนี้แตกแล้วก็ตายแน่เลยพยายามปิดบังเรื่องนี้ไม่ให้พระองค์ท่านได้รับรู้เจ้าประคุณแอบนัดพบพระยุทธยาหลวงบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ
แน่นอนว่าไอ้บอล
อะไร
ลงได้อย่างนี้กินน้ำมะพร้าวแน่
ไปขึ้นเฝ้า
เอาไง
พระหลานหลวงของกษัตริย์เทพนิมิตนะ
ใช่
มีใจต่อมึงอยู่และพระองค์ท่านก็รู้นะเราเป็นทหารมึงเป็นคนดีท่านก็พอใจอยากจะได้เป็นหลานเขยแบบนั้นนะ
ใช่ แน่นอน ใช่
แต่ว่าถ้าไปช้าไปเกินกำหนดเวลาเดี๋ยวคนอื่นแย่งพาไปยัดหาหมดนะ
ถูกต้องแล้ว
ใช่
ทหารมากมายกายก็
รีบไป
จำเพาะขุนนางที่ใกล้ชิดนะ
ใช่
ถ้ามันเป็นผู้ชายแต่อย่างป่านเนี้ยหลานหลวงเสร็จไปแล้ว
ไปรีบไป
รีบไปขึ้นเฝ้าดีกว่า
นี่วันนี้เมื่อคืนเขาว่าเมื่อคืนลิเกคณะอะไรมันเล่นดีจริงๆเลย
จริงหรือเปล่า
ใช่
โอ้
และพรุ่งนี้อดิเทพฟ้ารุ่งมาอีก
ก็ใช่อะสิ
พวกเราแสดงทิ้งทวนไปเลยนะวันนี้
ทิ้งทวนเลยเหรอ
ใช่
แล้วให้ใครเก็บอ่ะ
ทิ้งทวนนี่หมายความว่าได้ให้เต็มที่เลย
เล่นให้เต็มที่
เต็มที่เลยเหรอ
จะร้องจะรำให้เต็มที่
จะร้องจะรำให้เต็มที่
แน่นอน
โอเคเลย
ไปเร็วๆว่าพรางทางชวนงามการด่วนไป
ไป
มิรำไรโอช้าง เอ่ยไปขึ้นปาก
เนี่ยแล้วทิ้งทวนน่ะ
อะไร
โถร้องอย่างกับละครยายเนียงป่าโมก
ร้องให้มันดีๆที่ปะโถ
กราบขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน เอ่ยจากสิงห์บุรี เร็วไปไวเข้า
ไปรีบไปพ่อขึ้นเฝ้า
ไม่ต้องเร็วแล้วไม่ต้องเร็วไอ้บอล
ทำไมอ่ะ
เขาลำอีกแล้วนะ
อ้าว
เขาทิ้งทวนแน่วันนี้
ทิ้งทวนทิ้งทวน
ขอบคุณคณะแม่ครัวนะครับขอเรื่องนี้มานะครับบอกว่าอยากชมมาก
ครับผม
นะครับพรเทพจัดให้นะครับเพราะว่าพรเทพ
คน
แม่ครัวขอมา
แม่ครัวขอมา
ใช่
ครับผม
ให้ลำแบบนี้
ให้
ขอเรื่องนี้
เรื่อง
อ๋อขอเรื่องนี้
ครับผม
ใช่
ไม่ต้องขอแล้วครับเราก็ตั้งใจจะเล่นอยู่แล้ว
ไม่
ทะลึ่ง
แม่ครัวเขาขอมาเขาบอกเขาชอบเรื่องนี้
เหรอ
ครับผม และพรเทพสักอย่างหนึ่งไม่เคยขัดใจอยู่แล้วครับ
ใช่
อ้าว
ผม
ก็เล่นเรื่องนี้ก็ดีอ่ะ
ครับผม
กูได้เป็นพระเอก
โอ้
จะเป็นพระเอก
จะเป็นแล้ว
ไปพ่อ
ขอบพระคุณนะทุกแรงเชียร์แรงใจและพวงมาลัยทุกพวงที่มอบให้กับผู้นำทีมงานและศิลปิน ขุนพลสุริยา
แหมมันไม่ลืมจริงๆเนาะ
ขุนพลคนสำคัญของแผ่นดินเทพนิมิตร พร้อมสหายเมื่อถึงเวลาก็รีบเดินทางเข้าเมืองหลวงณท้องพระโรงเพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์เทพนิมิตรจะเกิดอะไรขึ้นที่หน้าท้องพระโรงชมการแสดงกันต่อครับฉากนี้พบกับน้องนุกอนุพันธ์พรทวี นางเอกหลานสาวครับพรพันธ์พรทวีเจ้าของกุ้ยช่ายเจ๊ชม ทันทีถามหากุ้ยช่าย ขออภัยนะฮะกุ้ยช่ายหมดแล้ว น้องแต้ววรภาพรทวีครับ วาวกังวานครับ น้องปออุมาพรครับพรทวี สนอน้อยพรทวีครับธวัชพรทวีดาวตรกหาตรอดยอดยาใจ และศิลปินในทีมงานครับมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ยอดขุนพลใจเพชรชมการแสดงกันต่อนะฮะ
สืบเชื้อ สายมา ข้า เทพนิมิต พระคอยพินิจ พิจารณาเคียงคู่คนดี แม่การดา เพราะว่า รักข้า ควรใคร
สุขนักหนา องค์ลานี้ ประทับยังที่ แท่นทอง ศักดิ์ศรีเกลือหนุน บุญสนองไม่เคยจะมองมนไม่
เจ้ามิ่งมิตร พิษสมัย เกิดในเชื้อสายสุกุมา อุดมความดี ราชนัดดาเจริญชนะสา สดใส
องค์ราธิดา รา ณีเป็นบุตรี ของกษัตริย์ ดูผิวก็เพลา ขาวสะอาดฉันดูผุดผาดพองใส
รับใช้จอมพองพระผู้ทรงพบ เรานั้นมีครบ คุณค่า คอยทำหน้าที่ ไม่หนีหน้า มีคุณค่าควรใคร
รับใช้จอมพง องค์เทพนิมิต ไม่ทำผิด บกพร่อง พระองค์เสนอกล่าวนี้สนองสิ่งใดบกพร่องแก้ไข
เราก็รับใช้ ใกล้ชิด อยู่กับองค์เทพนิมิตราชา คอยอยู่เคียงข้างอารักขา ไม่เคยหลบหน้านี้นาย
ข้าราชการ ทหารกล้า ไม่ให้ใครมา มองหมิ่น ไม่ขอโกง ไม่โกงกิน ซื่อสัตย์เป็นสิน นิสัย จะขอต่อสู้ถึงชีพจะสิ้นตายเพื่อแผ่นดิน ไม่เสียดาย
เจริญสุขเถิด ราณีเทพที่ พร้อมด้วยคณิษฐาทั้งสอง และหมู่มุกอมาตย์ราชมนตรีน้อยใหญ่
เอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเด็กกูคนเนี้ย
จริงเหรอ
เอาคนโน้นไม่เอาหรอกมีลูก
ที่ไหนละพลทหาร
ถวายบังคมทุกพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด
โอ้
มากับทหารใหม่พระเจ้าค่ะ
เนี่ย ใครละทหารใหม่น่ะ
นี่ไง บอกกำลังสั่งตัดชุด
ชื่อ โอ้โหตัดชุดเหรอ เออไม่ต้องไปพระเอกลูกเป็นโจ๊กเถอะ
<laughs>
เขาเป็นอะไรอะพ่อ
อะไรติดคอก็ไม่รู้
ผมฉันถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญเถิด คุณฝนสุริยา
พระเจ้าค่ะ
เราขอขอบใจทุกๆท่าน ที่คอยรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของเราเทพนิมิต
พระเจ้าค่ะ
ด้วยความจงรักภักดี ทุกๆคนรู้หรือไม่ว่า สิ่งที่เราคอยกังวลอยู่นั้น นั่นก็คือเรื่องของจักรพรรดิพนมไพร เขาเป็นกษัตริย์ที่กระหายศึกกระหายสงครามนักล่าอาณานิคม
พระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
หากเหยียบย่ำสู่เมืองใดก็แล้วแต่เมืองนั้นก็จะต้องตกต้องเป็นทาส เราหวังว่า เมืองของเราคงไม่ได้เป็นที่หมายตาของจักรพรรดิพนมไพร
อย่ากังวลเลยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่เคยเกรงกลัวจักรพรรดิพนมไพรเลย เพียง พระนามของพระองค์ท่านลือไกลใครก็เกรงกลัว แต่ว่าเราก็มีทหารวัยรุ่นฮึกเหิม เราจะกลัวทำไมพระเจ้าค่ะ
พูดผิดพูดใหม่ไอ้ทิศ
ทำไมนะ
วัยรุ่นฮึกเหิมกูจะไปไม่ไหวอยู่เลยนั่นเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าหากพระองค์เกรงเช่นนี้แล้วก็
ทำไมได้กำลังใจกันไหม
หม่อมฉันจะพาเพื่อนทหารวัยรุ่นออกตัวตราอาณาเขต
วัยรุ่นอีกแล้ว วะโธ
ถ้ารุ่นนี้ไม่ไปอังไปเราไปรุ่นนี้เพื่อน
โอ้โหพอๆกันเลย
นะ รุ่นนี้ก็ เหมือนกันทั้งนั้นเนี่ย
ถ้าเช่นนั้นขุนพลสุริยา
พระเจ้าค่ะ
เราขอไหว้วานให้ท่านพร้อมด้วยทหารที่อยู่ใต้อานัต
พระเจ้าค่ะ
ออกตัวตาราชนาเขตณเขตชายแดน
พระเจ้าค่ะ
หากมีสงครามหรือว่ามีอะไรไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรให้รีบนำความกลับมากราบทูลต่อเราเทพนิมิต
แม้นมีอะไรแล้วก็หม่อมฉันจะรีบกลับมาส่งข่าวให้เร็วที่สุดพระเจ้าค่ะ
พิสมัย
เดี๋ยว
อะไรพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทางนี้เพคะ
เอาโน้นพระเจ้าค่ะ
นี่หลานสาวเหรอ
เพคะ
ออกเห็นนั่งตรงนี้นึกว่าหลานสาว
โนหลานสาวนี่หลานสะใภ้
ไม่ใช่พิสมัยพระเจ้าค่ะ
ดูสายตาของเจ้าเนี่ยมันมีเลสไน
มีเลสไน
แอบชอบใครแต่อะไรตรงนี้หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าชอบขุนพลสุริยา
ใครพระเจ้าค่ะ หาไม่ได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
แล้วชอบใคร
น่เริ่มแล้วเริ่มตอแหลแล้วเริ่มแล้ว
เอาล่ะพิสมัย
เพคะ
ขุนพลสุริยาเขาจะออกตรวจตาราชนาเขต
พระเจ้าค่ะ
หากเจ้ามีอะไรก็อวยพรอวยชัยพี่เขา
เพคะพระเจ้าอา
องค์ม่วงเนี่ยเขาไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอพ่อ
เดี๋ยว องค์หญิงอะเหรอ ขายกุ้ยช่ายไม่ดีไงว่าเดินไม่ฟังใครเลย
ขุนพลสุริยา
ไม่คุยกับใคร
พระเจ้าค่ะ
หญิงขออวยพรให้เธอการเดินทางไปครั้งนี้ทั้งไปทั้งกลับขอให้โชคดีและปลอดภัยกลับมานะจ๊ะ
เป็นกรุณาธิคุณล้นเกล้า
พ่อเดี๋ยว ที่เขาบอกว่าแอบชอบพรรณนาคนไหนอะ
นี่แน่
คนเนี้ย
ไอ้นี่ไม่จะกินเด็กกับมึง
ถ้าได้กันนะจะกอดให้กระดูกลั่นอบแอบอบแอบอบแอบ
พี่หยอยจ๋า
จ้า
เลย
ไปทับครั้งนี้ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะจ๊ะพี่
จ้า
ไปเท่าไหร่กับไม้ครบเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่จะไปเท่าไหร่ก็ต้องมาครบเท่านั้นสิจ้า
โชคดีจ้า
โชคดีนะจ้าหมวย
จ้า
อวยพรให้พี่บ้างนะอ
จ้า
ยู่ข้างหลัง สวดมนต์อวยพรคุณพระให้ช่วยพี่ไว้นะ
จ้าพี่โชคดีจ้า
เด็กแก่กันเนี่ย
อย่าช้ายายไปด้วยกัน ในวันนี้
ไปตัวตาพ่อ
มีรีร้อง ออกชายแดน
ไป
ไวค่ะ
ไวอีกแล้ว
และเมื่อได้รับมอบหมายจากกษัตริย์เทพนิมิตให้ไปปฏิบัติหน้าที่ณชายแดนตรวจดูความเรียบร้อยจะเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนชมการแสดงกันต่อนะฮะ ฉากนี้พบกับน้องเก๋พิรมพรพรทวีสายฝนพรทวี น้องน้ำตาลพรทวีครับมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ยอดขุนพลใจเพชรชมการแสดงกันต่อนะ
ที่ริม ป่าอ้อ ทางอ้อม บ้านยิง หลังยม ไม่ใหญ่ เจ้าของเป็นสาว เฝ้า อาศัย เห็นบ้านแล้วอายอกอาย เพราะความจน ทนเข็นใจ หากินเท่าไร ไม่รวย ก็เพราะ ว่าโชคไม่ช่วย มีแต่ความสวย มาใส่ เพราะบาปคอยซ้ำลำโซ่ ไม่ยอมให้งง ห่วงเอ่ย ชีวิตของบัวขาวทุกวันนี้ มีพี่ชายกับเขาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ขุน ดูสิร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวนวิชายังไงก็ไม่รู้
ร้องโชว์เลยลูก
แม่สาวรุ่น ดารุณี
เป็นไงร้องข่มนางเอกเลยไม่เสียง
อายุหนูได้14มาฟังวจีเอื้อนเอ่ย พอหนูโต เต็มตัว หนูอยากมีผัวจังเลย พี่ ทำไม
นี่พอแตกเนื้อสาวเขาหน่อย
หนูโตเป็นสาวแล้วอะ หนูโตเป็นสาวแล้ว
ลูกเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวต้องมีหลงมาสักคนแล้วลูกนะ
จริงเหรอ
อ๋อ
เนี่ยพี่รู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยหนูนะกลุ้มอกกลุ้มใจจังเลยอะตอนดึกๆนะพี่หนูรู้เลยว่าหนูนะโตเป็นสาวแล้วเนื้อตัวหนูน่ะตีแตกดังเปรี้ยเปรี้ย
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อแตกเลยเหรอแตกเนื้อสาว
ใช่แตกเนื้อสาว
ตา ลรับรางวัล
แตกเนื้อสาวแล้วมึงนอนตดตอนดึกๆกูได้ยินเสียงขอบคุณแม่ใหญ่ขอบคุณพี่สาวนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่ พี่จ๋าพี่ได้ข่าวพี่ขุนบ้างไหมไม่เห็นติดต่อกลับมาบ้างเลยอะ
พี่ขุนน่ะ พี่ขุนไปร่ำเรียนวิชา ยังไม่กลับมาว่าแต่แม่ล่ะแม่ไม่สบายเป็นไงบ้าง
อ๋อหนูให้แม่กินข้าวกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนไปแล้วจ้ะ
พี่จ๋า
มีอะไรเหรอบัวขาว
ทำงานหนักกันทุกวี่ทุกวันแบบนี้อยากจะหาเวลาพักผ่อนบ้าง
หนูเบื่ออยู่บ้านน่ะ
แต่เราไม่มีเงินนะสิปัญหา
เอาอย่างนี้วันนี้เราไม่ได้ออกไปรับจ้าง เอางี้พี่จะพาไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนอะ
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
ก็ไปเที่ยวที่มันไม่เสียสตังค์ไงพาไปเล่นน้ำที่คลองใกล้ๆบ้านเรา
อุ๊ยโอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยหน้าร้อนแบบนี้
ดีไหม
หนูก็อยากไปเล่นน้ำได้
เตรียมผ้าถุงไปผัดด้วยพี่ล่วงหน้าไปก่อนละ
ได้จ้ะ
ใช่น้องคนเล็กมีหน้าที่เตรียมผ้าไปนะ
ได้เดี๋ยวหนูจะเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมผ้าไปให้พี่ผัดนะ ไป
อังไอพากันไป อังไอ อย่าได้ช้า อัง เอยไปเที่ยวเล่น
ไวๆเข้าพวกเรา เดี๋ยวต้องรีบเดินไปทางโน้นเพราะเขตโน้นน่ะไม่รู้จะมีใครหลุดรอดมาหรือเปล่า
พ่อแกก็มัวแต่
กินจังเลย
เมื่อไหรจะหยุดกินข้าวกินอาหารเนี่ย
ไม่ได้ยังไม่ถึงที่หมาย
ไปตรวจตานาเขตก่อนเลยเดี๋ยวเขาหยุดกิน
ใช่
ปะโถ
ไม่ห่วงคนมีอายุเลยเว้ย
ห่วงกินอยู่นั่นแหละ
เดินจัง
นี่ เป็นไงอะเห็นไหมน้ำใสน่าเล่นเห็นไหมพี่จะชวนมาตั้งหลายเที่ยวแล้ว
ไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานพี่
เอ้าตัวเล็กอะ
น้องคนเล็กไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตัวเล็ก อุ้ย โอ้ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยฮะนี่แล้วมาถุงเอามาผัดแต่เตรียมมาให้พวกพี่เปล่า
อ้าว หนูลืม
ลืมได้ยังไง
อ๋อลืมแล้วเราจะเล่นน้ำยังไงเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะกลับบ้านไปกลับบ้านกันเร็ว
ฮะ โอ้ อุตส่าห์มาแล้วบัวขาวอย่า
อะไร
หนูก็มัวเตรียมนู่นเตรียมนี่หนูมัวแต่เปลี่ยนชุดน่ะหนูก็เลยลืมเอางี้ดิพี่ไหนๆก็มาแล้วแก้ผ้าแล้วเลย
ให้เสียความตั้งใจ
เฮ้ย
เอาหัวหน้า
จะแก้ผ้าแล้วได้ยังไงพวกเราไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆแล้ว
แก้ผ้าเล่นเนี่ย
ได้
แก้ผ้าเล่นน้ำไม่ต้องอายใครเรามีพี่ๆน้องๆทางนั้นนี่แก้ผ้าเล่นน้ำงวดนี้มึงอาจจะถูกหวยลาวก็ได้นะ
อ้าวเหรอ
อีนี่อยากถูกมีการบอกเอ้าเหรอ
แกไปเถอะไม่มีใครเห็นหรอกเราเห็นกันมาแหมตั้งแต่เด็กๆแล้วมันไม่โตใหญ่ไปไหนหรอก
ไปแก้ผ้าเล่นนะรีบเล่นแล้วก็รีบขึ้น
เอางี้ละกันเอางี้ละกันนับ1 ถึง 3แล้วโดดลงน้ำพร้อมกันนะ
ได้จ้ะ
เตรียมตัวนะ
ได้
โอเค
1 2 3
เร็วๆเลยน้ำเย็นเจี๊ยบ ตูม น้ำเย็นโอ้โหอีนี่เต็มยศ
เร็วๆเข้า
ว้าว
โอ้ยตาย
น้ำบานเลย
โอ้ตายดูไม่ได้กู
มันกระโดดน้ำบานเลยแม่
โหดูไม่ได้
โอ้กูไม่เคยเห็นเลยช้างอาบน้ำ
มันกระโดด
นิ้วมึงถ่างขนาดนั้น
มานี่หมดกินอยู่นั่นแหละมาดูทางนี้โน่นเห็นไหมนุ่นปลิ้นเลยนุ่น
ตีกันเชียร์กันแล้ว
อุ้ย
งานล่วงหมดเลย
ล่วงเลยหลุดปากแล้วเด็ด นายนี่เนาะ
เออ แกเป็นเล็กไงเนี่ยพ่อ
ไอ้เทพ
อะไร
มียาเส้นสัก2 มวนไหม
ทำไมอ่ะ
จะตีพึ่ง
ไปรับรางวัลด้วยครับ
ไปรับรางวัล
ไปอ่ะ
เออเขาบอกนั้นหมดแล้วกินอันใหม่ ขอบพระคุณครับผม
ตอนหลังขอยังปั่นได้ไหมฟันไม่มี
เฮ้ย
อะไร
เนาะ
อะไรล่ะ
พ่อ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ปลาเหี้ยอะไร
เฮ้ยมาทางนี้เร็ว
ชิวนี่ชิว
เฮ้ยพ่อ แอบดูก่อนแอบดูก่อนมานี่มานี่เบาๆ
ๆโอ้เฮ้ย
อย่าเสียงดังเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนี่
อย่าเสียงดังพ่อ
ใครวะ ดูนี่
เร็ว
ไหนอะ
เฮ้ย
แม่น้ำอีหนูถูขี้ไข่ด้วยนะลูกนะ
เอ้ย
ใครเอาผ้ากันเปื้อนมา
ไปว่ายน้ำกันเร็ว
จ้ะ
ซักวะเนี่ย
ผ้ากันเปื้อนอะไรแล้วไม่ใช่ผ้ากันเปื้อน
อะไร
และอะไรอ่ะ
ปอกหมอน
ฮะ
บอกที่หน่อยบอกหมอนที่ไหนแล้วไอ้โง่เอ้ย
อะไรล่ะ
โอ๊ยพี่
ผ้าคลุมโต๊ะจีนเขา
เข้าตาหนู
นี่เหรอ
จัดการเลย
มองเห็นสาวน้อยอาบน้ำ อยู่ที่ลำท่าจีน แม่ว่ายน้ำแลบลิ้น
ที่ไหน
มึงไปเห็นตรงไหนเขาวะ
ก็แหมดูที่นะว่ายเหนื่อยก็ไปอ่ะ
อีโน่นนะว่ายน้ำอีนี่นะแลบลิ้น เวนแล้วลิ้นเป็นฝ้าด้วย
พวกเธอไม่สิ้น หันสากแม่ยิ่งตอนนอนง่ายตีกันเชียง
เลยฉันมองเห็นเขียงกัญชาโอ้โห
บ้า เฮ้ยยัง
หนูตีน้ำไงจะได้เป็นฟอง
ไม่อยากมองเลย
ดู เธอถูนอนถู นี
แม่กำลังทู
บ้าหรือไง
อะไร
นายจะบ้าหรือไงเนี่ย
ให้กูร้องมั่งสิ
นายร้องไม่เข้าหูคนเลย
เอ๊ะร้องมาเข้าหูคนจะเข้าหูใครอ่ะกูไม่ทะลึ่ง
แล้วลิเกเขามีหลายคืนนะอย่าหยาบนะ
ไม่ยะแหม่กูรุ่นไหนแล้ววอน
ปะโถ
เห็นเธอทูนนอนทูนนี้
แม่กำลังทู
และมึงก็ไม่ถูก
แล้วกันเว้ย
ขอร้องเพื่อนใจกูหายหมดเลย
แล้วไม่
กูไม่ทะลึ่งหรอกกูไม่ทะลึ่งหรอกมึงเชื่อ่กู
ใช
อย่าทะลึ่งนะ
ในประเทศไทยเนี่ยมีกูนะมีอายุกว่าเขากูไม่ทะลึ่งกับเขาหรอก
จริงนะ
ไม่เสียป้ายเดี๋ยวไม่ให้เสียป้ายคณะหรอก
ขอบใจมาก
โอ
เห็นเธอทูนนอนทูนนี้
้
กองไปขี้หมาเลยมึง โอ้โหเบลอเลย
นั่งหมดอะไรแต่ยาก
นั่งไง
มึงบอกว่ามันอาบน้ำให้มันสงบเสงี่ยม
แม่ถูตรงนี้ตรงนั้น
เฮ้ย
ลงอกไป
โอ้ย
เราเลยไปถูไอ้นั่น
อะไร
แม่อีตรงนั้นนะเข้าทาง
เฮ้ยดูน้ำใสๆแม่มันไหลจี
โน่นกูมองเห็นหีตาปลา
มองเห็นตาปลา
เอามันมีจริงมันมีจริง
มีไว้
โอ้
เย็นดีจังเลยวะ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อีตาล เลยงั้นนะ
อีตาลแป๊บนึงอีตาลกูไหวแล้วอย่าแหกอีกนะกูไม่ไหวจริง กูจะอ้วก
อย่าทางขา
อ๋ออย่าทางขา กูจะอ้วกโอ้โห
ไอเวน
ขอร้องนะ ขอร้องนะ
พูดแหกขา
งานเดี๋ยวขอขัดนิด
ทำไมจ๊ะ
งานหน้านะให้เกนุ่งนะมึงอย่านุ่ง
เออถ้าเก๋นุ่งจะน่ารักไง
โอ้โหชุดว่ายน้ำ มึงไม่น่าใส่เลย
สมมติว่าใครแอบดู
แหมเขาออกจะน่ารัก